สวัสดีค่ะ ทัพทีมนะคะ จากแบรนด์ NR Nano Fiber นะคะ แบรนด์แบรนด์ของเราเนี่ย ถ้าเกิดเป็นที่well known กันรู้จักกันดีก็ในนามของกางเกง compression ที่ช่วยในเรื่องเข่าและตะคริว และยังเป็นแบรนด์เดียวด้วยที่กล้าการันตีสินค้านะคะ เรายินดีคืนตังค์ถ้าเกิดไม่ได้ผล ตอนนี้เราก็มีสินค้าออกใหม่นะคะ เรามาเปิดตัวที่งาน Impact เอ่อชื่องานว่า International Bangkok Bike Show วันตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันอาทิตย์ที่ที่ เก้า นะคะ ตุลาคมนะคะ เราก็มีสินค้าใหม่มากมายมาเปิดตัวที่ Impact เอ่อบูธเราเนี่ยอยู่ที่บูธ เอ สามสิบ นะคะ เป็นบูธที่อยู่ใกล้ๆกับ เค เอฟ ซี ลองหาดูแล้วกัน เรามีการพลิกโฉมแบรนด์เราใหม่นะคะ จากเดิมที่เรายังไม่แปะโลโก้เวลาขายของนะคะ ตอนจนตอนนี้เรามีแบรนด์เกิดขึ้น ชื่อว่าแบรนด์ NR Nano Fiber นะคะ แบรนด์นี้จะมีธีมเหมือนเดิมเลยก็คือเพื่อสุขภาพ ทุกสินค้าจะต้องออกแบบมาเพื่อสุขภาพนะคะ ทีมเริ่มต้นจากสินค้าตัวแรกของเราก่อนนะคะ ก็คือตัว top seller ของเราเองกางเกงของเรื่องของเข่าและตะคริว ตอนนี้เราออกแบรนด์สินค้าตัวรูปร่างใหม่ขึ้นมานะคะ ต่อจากกางเกงตัวเก่าก็คือในรุ่นของ Kevlar ที่มีซิป แล้วก็มีคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือเรื่องของ zone compression แล้วก็เรื่องของ recovery หลังการปั่นนะคะ ต่อมาเนี่ยก็คือในตัวของเรื่อง far infrared สินค้า top seller มาก ๆ เลย ก็คือที่บอกว่ากางเกงเนี่ยแผ่รังสี far infrared ได้ช่วยในเรื่องของการ fat burn คนปั่นเนี่ยจะช่วยในการเเลือดหมุนเวียนดีเป็นเหมือนกอเอียะนะคะ ถ้าไม่เชื่อหูตัวเองคิดว่าไม่มีproduct ตัวนี้อยู่ในโลกก็ลองมาดูมาลองทดลองใส่ได้นะคะค่ะ แล้วก็เรามาเน้นตลาดแฟชั่นของวัยรุ่นมากมากขึ้นนะคะ ตัว top seller ที่ขายดีมาก ๆ เลย ตอนนี้มีขายอยู่ที่ไบเทอร์มินอลกับไซเคิลสแควร์นะคะ ก็คือในเรื่องของตัวกางเกง กางเกงตัวนี้เนี่ยเราใช้ผ้าเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เป็นผ้าสำหรับคนที่ผ่าตัดท้องใช้พวกสเตรรัดหน้าท้องต่างๆเนี่ยทำให้ผ้าเนี่ยค่อนข้างไม่ระคายเคืองและตัว feeling ของผ้าเนี่ยจะแตกต่างจากผ้าโดยทั่ว ๆ ไปเลย ลองมาจับดูได้นะคะ เป็นผ้าลื่นๆนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็คือในแง่ของว่าที่ช่วยเนี่ยคือช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายในการในการปั่นใส่แล้วไม่ไม่ร้อนไม่อมเหงื่อนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของลูกไม้ที่เอ่อมีดีไซน์ที่เก๋ เก๋แบบไม่ใช่แบบว่าเฉิดฉาดแต่เป็นเก๋แบบแอบๆอะค่ะ โอเค สินค้าใหม่ที่เรามาเปิดตัวอีกนะคะ โอเค อันนี้ขอขอ move กลับมาที่กางเกงก่อนนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ คือคอนเซปต์ของตัวกางเกงเรานะคะ ที่มีให้เลือกหลากหลายมากนะคะเอ่อหนึ่งก็คือจุดเด่นในเรื่องของ zone compression body mapping ส่วนสองเนี่ยก็คือในเรื่องของฟังก์ชันสุขภาพที่เราก็คือมีการเอาไปทดสอบ แล้วก็ส่งออกให้เมืองนอกอะค่ะ ค่ะ ต่อมาตัวเสื้อนะคะก็คือธีมสุขภาพของเราเนี่ยหลังจากที่เราได้รีวิวจากลูกค้าเป็นจำนวนมากนะคะ ว่าอยากหาเสื้อ performance เราก็ใช้เวลาถึง หนึ่ง ปีในการหาเสื้อผ้าตัวเนี้ยขึ้นมา โดยเป็นเสื้อผ้าที่มีการระบายความร้อนผ่านทางไขสันหลังนะคะ เพราะเราได้วิจัยว่าคนเราเนี่ยอุณหภูมิตัวเนี่ยจะร้อนขึ้นประมาณ หกจุดห้า องศาหลังจากการปั่นเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะเราก็เลยผลิต สินค้าตัวนี้ขึ้นมาโดยเน้นเรื่องผ้าเมชที่อยู่ตรงกลางไขสันหลังทำให้สามารถระบายความร้อนและช่วยลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อในระยะยาวได้แถมน้ำหนักยังเบาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเท่านั้นเองค่ะต้องมาลองจับเนื้อผ้าดูนะคะจะรู้ว่าทำไมเราถึง เออใช้เวลาถึงหนึ่งปีในการคิดค้นตัวนี้ขึ้นมาผ้าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ และยังทำเวอร์ชั่นสำหรับผู้หญิงด้วยเอาใจก็คือสวยแบบแอบๆเหมือนเดิมใช้กับลูกไม้นะคะเวอร์ชั่นผู้ชายถามมาหลายคนว่าทำไมไม่มีเวอร์ชั่นผู้ชายบ้างเราก็เลยออกแบบเวอร์ชั่นผู้ชายมาเช่นกันนะคะก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือเน้นผ้าเบาเน้นเอ่อเรื่องของ ลู่ลมอะค่ะเป็นหลักสำคัญเพื่อช่วยในเพิ่ม performance ในการปั่นแล้วก็เหมาะกับอากาศร้อนอย่างประเทศไทยค่ะ มาเน้นเรื่องสินค้าของยิมกันบ้างนะคะคือตอนนี้นอกจากว่าจะกระแสคนปั่นจักรยานเนี่ยนอกจากแค่ปั่นแล้วเนี่ยจะเริ่มไปเล่นไตรกีฬาคือมีวิ่งมีนู่นมีเนี่ยนะคะทีมก็เลยออกแบบสินค้าที่เป็น compression ที่เหมาะกับการเล่นยิมแล้วก็สามารถที่จะเอาไปปั่นไปวิ่งไปทำอะไรก็ได้นะคะในยิมดีไซน์เก๋ไก๋ค่ะต้องมาดูด้วยตัวเองนะคะ จนบางคนเนี่ยให้ขึ้นชื่อว่าเราเป็น Men in Black อะนะคะ ค่ะแล้วก็ สุดท้ายเป็นดีไซน์ของไลฟ์สไตล์บ้างละอันนี้เป็นผ้าที่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเก่าๆจะรู้จักดีนะคะในในแง่ของว่า nano silk ก็คือนาโนกับผ้าไหมรวมกันมันจะช่วยอะไรผ้าไหมเนี่ยใส่สบายแต่คนไม่เอามาทำเป็นสินค้าสปอร์ตเนี่ยก็เพราะว่า เออผ้าไหมเนี่ยมันขาดง่ายมันไม่ทนทานอันนี้เรามาปรับเข้ากับตัวนาโนทำให้ใส่สบายแต่สามารถเล่นสปอร์ตได้บางคนใส่เนี่ยสามารถที่เอาไปใส่ได้ทั้งวันไปใส่งานอะไรนะเดินทางต่างประเทศเจ็ดวันไม่ต้องซักก็ได้นะคะรวมถึงถุงเท้าถุงเท้าตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการรองรับน้ำหนักโดยเราได้วิจัยกับสถาบันวิจัยจุฬามาแล้วนะคะว่าช่วยกระจายน้ำหนักและลด สาเหตุของข้อเสื่อมได้เป็นอย่างดีนะคะถุงเท้าพวกนี้ค่ะ ก็มีสินค้าให้เลือกหลากหลายนะคะรวมไปถึงปลอกขาที่ราคาสมเหตุผลกับคุณภาพถ้าคนเนี่ยชอบเนื้อผ้ากางเกงเราทีมขอแนะนำตัวปลอกขาที่เพิ่มเข้าไปให้กับลูกค้าเก่าๆรวมถึงปลอกแขนค่ะยังไงก็ฝากสินค้านาโนไฟเบอร์ไว้นะคะ สุดท้ายนี่ก็คือในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วปกติเนี่ยนาโนบูธนาโนจะเป็นบูธที่รู้กันอยู่แล้วว่าเราจะไม่ลดราคาสินค้าเป็นอันขาดนะคะแต่ครั้งนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยก็คือลดราคาสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราเคยทำส่งออกสินค้านู้นสินค้านี้สามารถซื้อสองชิ้นได้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะคะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าคงหวูมากเพราะว่าทีมไม่เคยทำสินค้าราคา หนึ่งพัน บาทค่ะโอเคสองชิ้น หนึ่งพัน บาทนะคะฝากไว้ด้วยค่ะตรงนี้ค่ะกระบะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ